เอาละครับเพื่อนๆอยู่กับผมกับปาสปอยเช่นเคยคือวันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าวิญญาณคร่ำครวญอยากวางมือแล้วตอนที่ สี่ ส่วนใครที่อยากดูแบบถูกลิขสิทธิ์ก็หาดูได้ทาง Bilibili เลยแต่ก่อนที่จะไปรับชมผมก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยแต่พร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปเริ่มในเรื่องกันเลย let's go ตัดมาที่ปาร์ตี้ของพระเอกสมัยเด็กทุกคนก็กำลังอึ้งในสมบัติของใครอย่าบอกนะว่าทั้งหมดนี้น่ะคือสมบัติของใครอย่างนั้นหรอรวบรวมมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยจากนั้นลิศก็ได้ถามพระเอกไปนายน่ะจะเลือกสมบัติที่เหมาะสมกับฉันจากในนี้ให้สินะพระเอกก็ตอบกลับไปก็เราน่ะสัญญากันไว้แล้วนี่นาตัดมาทางพี่หัวแดงนี่ลิศเธอขี้โกงเกินไปแล้วพวกเราก็ขอด้วยสิในที่สุดนิสัยที่ชอบสะสมของของ leader ก็มีประโยชน์ขึ้นมาแล้วสินะถ้าเป็นแบบนี้ค่อยคุ้มกับที่คอยชาร์จมาตลอดจากนั้นเพื่อนอีกคนเนี่ยก็ถามไปนี่ใครสมบัติชิ้นนี้น่ะคืออะไรหรอชื่อของมันก็คือ magic bag มันน่ะใส่ของได้เยอะกว่าที่เห็นอีกนะก็เหมือนประมาณว่าของที่เอาใส่ไปก็จะไปอยู่ในอีกมิติหนึ่งจากนั้นลิศก็หยิบสมบัติชิ้นหนึ่งขึ้นมาพร้อมกับใส่มันเข้าไปพอใส่ไปเท่านั้นแหละก็ทำเอาเธอล้มแทบยืนเพราะกำไลวงนี้จะทำให้สมดุลของคนที่ใส่สลับกันจากขวาเป็นซ้ายล่างเป็นบนอ่ะนะดาบเล่มนี้น่ะมันเท่สุดๆไปเลยนี่พระเอกก็บอกไปนั่นมันเป็นดาบต้องสาปจากนั้นพี่หัวแดงเนี่ยก็เปลี่ยนไปฉันน่ะอยากจะฟันคนชะมัดเลยพระเอกก็อธิบายเพิ่มเติมนะฮะพอถือดาบเล่มนั้นแล้วก็น่าจะเสียสติไปแล้วแท้ๆแต่ก็ไม่เปลี่ยนไปจากทุกทีเลยแฮะลุคเนี่ยสุดยอดจริงๆแล้วภาพก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบันพระเอกของเรามันก็กำลังกังวลอยู่ในใจนะฮะไม่ว่าพวกพระเอกจะเดินไปสักเท่าไหร่ก็เหมือนจะไม่เจอทางออกเลยแฮะจากนั้นพระเอกเนี่ยมันก็นึกอยู่ในใจนะฮะแล้วทำไมต้องให้ผมเดินนำด้วยเนี่ยสรุปง่ายๆคือมันไม่รู้ทางออกนั่นเองให้มีทิปอยู่ทั้งสองคนอย่างทีโน่กับลูด้าแท้ๆใครก็ได้มาเดินแทนผมทีด้วยเหตุนี้ก็ทำให้พระเอกกังวลใจขึ้นไปใหญ่เพราะพี่แกน่ะกลัวทีโน่จะโกรธเอานะสิจากนั้นกิลเบิร์ตเนี่ยก็ถามพระเอกไปตอนนี้พวกเราน่ะกำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนกันหรอทางนี้น่ะมันใช่ทางออกหรือเปล่าแน่นอนว่าพระเอกของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ตอบไปนะฮะแต่พี่แกเนี่ยก็นึกอยู่ในใจจริงๆแล้วก็จะมุ่งหน้าไปทางออกนั่นแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าทางออกมันอยู่ทางไหนนะสิทีโน่ก็บอกกับกิลเบิร์ตไปการอ่านความคิดของ master น่ะก็เป็นการฝึกอย่างหนึ่งนะนอกจากนี้พวกเราไม่ได้มุ่งหน้าไปยังทางออกตั้งแต่แรกอยู่แล้วไอ้ฉันน่ะพอจะรู้โครงสร้างคร่าวๆของรังหมาป่าสีขาวอยู่ทางนี้น่ะไม่ว่าจะเดินยังไงก็ไปไม่ถึงทางออกหรอกถ้าพวกเราอยากจะกลับกันจริงๆก็จำเป็นต้องกลับไปที่ห้องบอสก่อนตัดมาที่พระเอกว่าแต่ไอ้พวกที่เหมือนหมาป่าตัวใหญ่เมื่อกี้คือบอสอย่างนั้นหรอถึงว่าทำไมแข็งแกร่งกันจังจากนั้นลูด้าเนี่ยก็ถามพระเอกไปก็รู้แหละว่านี่คือการทดสอบแต่อย่างน้อยก็ช่วยบอกว่ากำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนหน่อยได้หรือเปล่าเอาจริงนะฮะทุกคนคือพระเอกกูน่ะมันก็ไม่รู้หรอกว่าจะไปไหนมันก็มั่วบ้านงานไปอย่างนั้นแหละแต่พระเอกของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ตอบอะไรไปนะฮะเอาแต่นึกอยู่ในใจอย่างเดียวเลยเฮ้ยทำไมทุกคนเอาแต่หวังพึ่งผมอยู่ได้เนี่ยพอเดินเข้ามาเรื่อยๆทุกคนก็จับสัมผัสถึงอะไรบางอย่างได้เออยกเว้นพระเอกนะนี่มึงเป็น leader ได้ยังไงเนี่ยจากนั้นทีโน่ก็พูดขึ้นก็บอกแล้วไงทุกการกระทำของ master น่ะมีความหมายอยู่เออไม่ใช่อ่ะมันแค่ฟลุกใช่แล้วครับพวกพระเอกก็เจอกับคนที่มาสำรวจรังหมาป่าสีขาวก่อนหน้านี้ทุกคนเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับบอสมานี่นายน่ะไหวหรือเปล่า ตัดมาที่พระเอกกูยังมึนอยู่เลย เอ๊ะ นี่พวกเธอน่ะมองเห็นกันได้ยังไงเนี่ย hunter เนี่ยสายตาดีจริง ๆ เลยนะ ดูมาถึงตอนนี้แล้วกูขอถามจริงๆเหอะพระเอกกูเนี่ยมึงเลเวลแปดได้ยังไง ใช่แล้วฮะ คนพวกนี้ก็คือปาร์ตี้ที่ต้องช่วยเหลือจากใบภารกิจนั่นเอง พี่แกเนี่ยก็แนะนำตัวไป ฉันน่ะเป็น leader ที่ชื่อรูดอฟดาวู ขอบคุณที่มาช่วยเหลือแล้วกัน พวกนายน่ะถ้าจะขอบคุณก็ขอบคุณ master เถอะ master รู้ทุกอย่างอยู่แล้ว และนำทางพวกเรามาทางนี้ยังไงล่ะ พระเอกก็ตอบไปไม่หรอกไม่หรอกไม่ว่าจะคิดยังไง มันก็แค่เรื่องบังเอิญใช่ไหมล่ะ ดูเหมือนพระเอกมันก็จะพูดความจริงนะฮะ แต่ทีโน่เหมือนมันจะพูดไปเองมากกว่าเหมือนมันเอ๋ออะจากนั้นลูด้าก็อธิบายอาการของทุกคนไป ให้ดื่ม potion ไปแล้วก็จริง แต่ดูเหมือนพละกำลังจะไม่กลับมานะ เอาล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะฉันมีของกินมาด้วยนะ สมแล้วที่เป็น master master น่ะคือพระเจ้าจริง ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละพระเอกมันแค่พกมาเวลามันหิวแค่นั้นเอง จากนั้นทุกคนเนี่ยก็เอาไปโซ้ยกันใหญ่เลยนะฮะ จากนั้นลุงหนวดเนี่ยก็ถามไป ถึงตอนนี้น่ะได้ยินว่าคนที่หายไปคือพวกนายที่เลเวลห้าจะคิดว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆก็เถอะ จนมาถึงตอนนี้พวกเราน่ะก็ไม่คาดคิดมาก่อนเหมือนกัน ไม่นึกเลยว่าจะมีศัตรูที่แข็งแกร่งแบบนั้นอยู่ แล้วกิลเบิร์ตมันก็พูดขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสิจริงอยู่ที่พวกอัศวินหมาป่าพวกนั้นน่ะแข็งแกร่ง แต่ถึงขั้นที่ปาร์ตี้เลเวลห้าทำอะไรไม่ได้เลยอย่างนั้นหรอ ก็ไอตัวที่มันมีกระดูกปิดหน้าครึ่งนึงน่ะ ผิดแล้วผิดแล้วไม่ใช่พวกนั้นซะหน่อย ตัวที่เล่นงานพวกเรามันมีแค่ตัวเดียว ชิปหายและดูเหมือนว่าจะเป็นหนังคนละม้วนนะฮะ ไอตัวนั้นน่ะมันเป็น phantom ขนาดเล็กที่มีกระดูกปิดทั้งหน้า เจ้าตัวนั้นคือร่างจำแลงแห่งความเคียดแค้น ตัดมาที่หมาป่าสีขาวที่พวกพระเอกเจอมา บรรยากาศในห้องนั้นกำลังเงียบสงบ จู่ๆมันก็นั่งคุกเข่าต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่ข้างหน้า แล้วไอตัวนั้นก็โผล่ออกมาจากความมืด ใช่แล้วไอตัวนี้ก็คือ phantom หัวกะโหลกที่โรดอฟพูดถึง เพียงแค่มันปรากฏตัวออกมาก็ทำให้บรรยากาศใน dungeon เปลี่ยนไป พวกหมาป่าสีขาวก็ต่างพากันหอนเพื่อส่งสัญญาณกระจายอาณาเขต ตัดมาที่โรดอฟพวกเราเองก็มั่นใจในฝีมือตัวเองอยู่ แต่พออยู่ต่อหน้าเจ้านั่นก็กลับทำอะไรไม่ได้เลย ฉันน่ะทุ่มสุดกำลังเพื่อที่จะจัดการมัน แต่ว่าระดับมันต่างกันเกินไป ความแข็งแกร่งนั้นอาจจะเทียบเท่าดาบพันเล่มเลยก็ได้ เอ๊ะ ดาบพันเล่มเลยอย่างนั้นเหรอ ดาบพันเล่มที่มันพูดถึงก็คือฉายาของเพื่อนพระเอก ซึ่งก็คือไอหัวแดงนั่นเองฮะ ซึ่งพี่แกเนี่ยก็มีชื่อว่าลุคไซคอนเลเวลรับรองเลเวลหกตัดมาที่พระเอกฉันน่ะก็รู้แหละว่าร่างจำแลงแห่งความเคียดแค้นน่ะแข็งแกร่ง แต่ที่บอกว่าเทียบเท่ากับดาบพันเล่มเนี่ยเวอร์ไปแล้วมั้ง ทุกคนเนี่ยเหมือนจะตึงเครียดกันนะฮะ แต่ดูเหมือนพระเอกกูจะชิลไปไหมพี่แกเนี่ยก็ยืนโซ้ยขนมใหญ่เลย ถ้ามันมี phantom แบบนั้นอยู่แล้วก็ลุกเองก็คงมาฟันมันไปนานแล้วแหละ ถึงยังไงก็เหอะสถานการณ์ในตอนนี้ทีโน่ก็คงเอาชนะมันไม่ได้หรอกมั้งเฮ้ยรู้อย่างนี้รออาร์คดีกว่าแฮะ ตัดมาที่โรดอฟพี่แกเนี่ยก็พูดต่อนะฮะ ตอนนั้นมันไม่ยอมปิดฉากพวกเราราวกับมันกำลังเล่นสนุกกับพวกเราอยู่เลย ถ้าเจอกันอีกแล้วก็ครั้งต่อไปคงถูกมันฆ่าแน่ จากนั้นลูด้าเนี่ยก็หันมาถามพระเอกนะฮะ จะเอายังไงต่อล่ะใคร เออถึงจะถามแบบนั้นก็เถอะมีแต่ต้องรีบหนีออกไปก่อนที่จะเจอตัวแบบนั้นแหละนะแต่แต่ leader ของคำขอในภารกิจในครั้งนี้ก็คือทีโน่ผมจะทำตามที่ทีโน่พูดแล้วกันถ้าเทียบกับ master แล้วฉันก็เป็นแค่ฝุ่นเข้าใจแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะพวกเราหนีกันเถอะจากนั้นทุกคนก็ตัดสินใจที่จะออกจากถ้ำนี้ให้เร็วที่สุดจากนั้นทุกคนก็ได้ยินเสียงหอนของหมาป่าเอ๊ะพวกนายน่ะอย่าขยับจากตรงนั้นนะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยมีอะไรบางอย่างที่ไม่ธรรมดากำลังมุ่งหน้ามาที่นี่ต้องเป็นเจ้านั่นไม่ผิดแน่ทุกคนก็กำลังโลกใหญ่เลยนะฮะพระเอกก็บอกกับทีโน่ไปมันอันตรายนะถอยไปก่อนจากนั้นทุกคนในปาร์ตี้ก็ขยับไปไหนไม่ได้นั่นมันอะไรกันใช่แล้วฮะสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าของใครก็คือแฟนทอมสวมหน้ากากตัวนั้นนั่นเองเจ้านั่นมันตัวอะไรน่ะงานงอกข้อไก่แล้วไงกูบอกเลยตัดมาที่ลูด้าตัวของเธอเนี่ยก็สั่นไปหมดราวกับอยู่ต่อหน้าภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ไอตัวแบบนี้น่ะไม่มีทางชนะมันได้หรอกแต่แล้วทีโน่ก็ตกใจอะไรบางอย่างข้างหลังของแฟนทอมตัวนั้นก็มีบุคคลปริศนาอยู่อะไรกันมีตัวที่สองอย่างนั้นหรอทุกคนก็ต่างรับรู้กันได้ดีถ้าขยับจากตรงนี้แม้แต่ก้าวเดียวได้ตายจริงแน่ตัดมาที่พระเอกดูเหมือนพี่แกเนี่ยจะไม่ได้กังวลเหมือนคนอื่นนะฮะทำไมถึงมาอยู่ในที่แบบนี้กันเนี่ยในชั่วพริบตาแฟนทอมตัวนั้นก็โดนซัดปลิวไปหลายเมตรทุกคนเองก็ต่างพากันตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นใช่แล้วคนที่โผล่มาก็คือลิซจังเพื่อนสมัยเด็กของพระเอกนั่นเองนี่ใครขอถามอะไรหน่อยนั่นใช่สมาชิกใหม่ของพวกเราหรือเปล่าจากนั้นพระเอกก็ตอบกลับไปผิดแล้วล่ะยังไงก็ถอดหน้ากากออกก่อนได้หรือเปล่าเขายังชั่วฉันเองก็คิดว่าคงจะไม่ใช่อยู่เหมือนกันแหละจากนั้นเธอก็เอาดาบให้พระเอกไปนี่น่ะสมบัติของใครจังใช่ไหมฉันเห็นมันหล่นอยู่น่ะใช่แล้วครับไอ้พระเอกของเราเนี่ยมันทำหล่นตั้งแต่ตอนเข้าถ้ำแล้วตัดมาที่ลูด้าเอ๊ะคนนั้นน่ะมนุษย์อย่างนั้นหรอดูเหมือนลิซจังเองก็จะโกรธเอามากๆนะฮะอย่าบอกนะว่าคนที่มาจากเมืองหลวงไม่รู้จักฉันทั้งที่ใครจังอยู่ด้วยแท้ๆพวกนี้น่ะเป็น hunter กันจริงๆหรือเปล่าเนี่ยไม่นึกเลยว่าคนในเมืองหลวงแห่งนี้จะมีคนที่ไม่รู้จักสเตนกิฟอยู่ด้วยขอโทษทีนะใครจังตอนนี้ฉันน่ะเศร้าเอามากๆเลยล่ะอุตส่าห์วิ่งกลับมาแท้ๆพอได้ยินว่าใครจังไปที่คลังสมบัติแล้วก็เลยเศร้าตอนนี้ฉันน่ะเศร้ามากเลยล่ะกูบอกเลยอีนี่มันบ้านะเนี่ยดูเหมือนเพื่อนสมัยเด็กของพระเอกเนี่ยจะมีแต่ตัวอันตรายนะฮะแค่คนไม่รู้จักตัวเองแม่งก็ของขึ้นซะงั้นจากนั้นเธอเนี่ยก็เดินมาหาทีโน่ส่วนคนที่ลืมไปแล้วทีโน่ก็คือลูกศิษย์ของเธอนั่นเองกะอีแค่งานกำจัดขยะก็ยังทำไม่ได้เนี่ยนะจากนั้นกิลเบิร์ตก็เห็นท่าไม่ดีพี่แกเนี่ยก็จะเข้าไปห้ามพูดยังไม่จบพี่แกก็โดนซัดสปิวไปเลยนะฮะกูบอกเลยใครจะห้ามก็ห้ามกูคนนึงอ่ะไม่ขอยุ่งแกเป็นใครกันไม่เห็นหรือไงว่าตอนนี้ฉันกำลังลงโทษลูกศิษย์อยู่ส่วนคนอื่นที่เห็นเหตุการณ์ potion มีเท่าไหร่สาดมาให้หมดเลยกิลเบิร์ตยังไม่ตายใช่ไหมนี่ในสายตาพวกนี้น่ะฉันยังไม่เก่งพอใช่ไหมยังกระหายพลังไม่พออย่างนั้นหรอเธอน่ะตอบมาสิฉันไม่เห็นจะจำได้เลยว่าเลี้ยงเธอมาให้เป็นแบบนี้น่ะทีโน่ก็ได้แต่ก้มหัวขอโทษเธอไปนะฮะตัดมาที่ไอกิลเบิร์ตมันไม่ตายก็บุญหัวละจากนั้นพระเอกก็เข้าไปห้ามเธอเอาไว้ นี่ลิซจังพอได้แล้วทีโน่น่ะพยายามมากเลยนะ ทั้งปราบแฟนทอมได้แล้วก็ทำคำขอสำเร็จอีกด้วย เขาน่ะก็ทำได้ดีแล้วแหละพอพระเอกพูดจบดูเหมือนเธอจะใจเย็นลงแล้วนะฮะ กูเข้าใจแล้วทำไมพระเอกกูได้มาเป็น leader ของปาร์ตี้นี้ สาเหตุก็คือในปาร์ตี้มันมีแต่อีตัวบ้าๆยังไงล่ะ จากนั้นพระเอกก็พูดต่อนอกจากนี้ลิซจังน่ะยังรู้จักออมมือเป็นแล้วแฮะ ใช่แล้วใช่แล้วลิซจังน่ะสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ ก็ใครจังขอร้องมาซะขนาดนี้แล้วนี่นา ฉันก็เลยไปจำวิธีออมมือมายังไงล่ะ นี่ออมมือแล้วอย่างนั้นเหรอ ไอเด็กเกรียนกิลเบิร์ตกูเกือบเกิดบ่อเลยนะ ในระหว่างที่ทุกคนกำลังพูดกันเฟนทอมหน้ากะโหลกมันก็ลุกขึ้นมาได้แล้วนะฮะ แล้วก็มีหมาป่าสีขาวเข้ามาด้วย จากนั้นลิซเนี่ยมันก็พูดต่อเพราะทีโน่แท้ๆเลยทำให้พวกเราโดนดูถูกจนได้ ไอ้ฉันน่ะไม่สบอารมณ์เอาซะเลย จากนั้นหมาป่ามันก็ชิงโจมตีมาก่อน มันเนี่ยก็ยิงมาหนึ่งชุดเลยนะฮะ การโจมตีของมันก็ทำให้เกิดหมอกควันขนาดใหญ่ แต่ดูเหมือนมันจะไม่ได้ผล พี่แกเนี่ยก็เล่นจับกระสุนมาเรียงกองซะสวยเลย อันนี้ก็เวอร์ไป อาวุธปืนธรรมดามันจะไปโดนได้ยังไงกันเล่า จากนั้นเธอเนี่ยก็หันไปคุยกับทีโน่ อย่าบอกนะว่านี่แกกลัวอาวุธที่โคตรช้าโคตรกระจอกแบบนี้น่ะ คิดจะทำให้ลิซจังอับอายเพราะความกากของแกอย่างนั้นหรอ จากนั้นเธอก็กระโดดไปโจมตีไอหมาป่าสีขาวก่อนเลย โดยใช้เพียงแค่ลูกเตะลูกเดียวก็จัดการมันได้ซะแล้ว ต่อมาแฟนทอมหัวกะโหลกก็เตรียมที่จะเข้าปะทะกับเธอ แต่เธอก็ใช้เพียงสองนิ้วหยุดวิถีดาบเอาไว้ นี่ทีโน่ไหนบอกมาสิว่าไอตัวนี้น่ะมันมีปัญหาตรงไหนทำไมเธอถึงจัดการมันไม่ได้ ทีหลังถ้าเจอไอตัวแบบนี้ก็ซัดเข้าไปให้เต็มแรงก็พอแล้ว ดูเอาไว้แล้วก็จำไปใช้ด้วยล่ะ เธอเนี่ยก็ซัดไม่ยั้งเลยนะฮะ เข้าใจหรือยังไอเด็กโง่ ถ้าอยากจะเก่งขึ้นก็พยายามไม่มากกว่าฉันเป็นร้อยเท่า ไม่งั้นความต่างมันก็จะมากขึ้นไปเรื่อยๆ ตัดมาที่พระเอกแฟนทอมที่แข็งแกร่งเท่าดาบพันเล่มอย่างนั้นหรอ ดาบพันเล่มกับลิซน่ะได้ต่อสู้กันและขัดเกลาฝีมือซึ่งกันและกันมาตลอด เพราะแบบนั้นเลยทำให้ เอส จี แข็งแกร่งขึ้นยังไงล่ะ เออ ยกเว้นผมล่ะนะ นี่ลิซจังใจเย็นขึ้นบ้างหรือยัง ลิสมาร์ทเป็นผู้ที่รวดเร็วยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ รวดเร็วมากจนไม่เหลือแม้แต่เงา ทำให้เธอน่ะมีชื่อที่สองว่าเงาล่องหนลิสมาร์ทเลเวลรับรองเลเวลหกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกูหยุดเลย ตอนเนี้ยกูข้ามไม่ได้จริงๆว่ะคนดู กูอยากรู้ว่าพระเอกกูมันไปถึงเลเวลแปดได้ยังไงก่อน จากนั้นเนี่ยเธอก็กระโดดกอดพระเอกไปนะฮะ ฉันน่ากลับมาแล้ว ยินดีต้อนรับกลับนะลิซจัง หลายวันต่อมากิลเบิร์ตมันก็ตัดสินใจที่จะกลับไปหาปาร์ตี้เก่านะฮะ แล้วพี่แกเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะยกดาบเล่มนี้ให้พระเอกอีกด้วย จากนั้นพี่แกเนี่ยก็ฝากทีโน่ไปขอบคุณพระเอก สักวันฉันจะต้องแข็งแกร่งขึ้นจนจับกระสุนแบบเงาล่องหนให้ได้เลย ทีโน่ก็ตอบกลับไปนายหนาไม่ไหวหรอก ทั้งลุงหนวดแล้วก็รู้ได้เองก็บอกไปว่านายหนาไม่ไหวหรอก ถ้าคิดอยากจะเป็นแบบท่านพี่แล้วก็ฉันขอเตือนไว้ก่อนแล้วกัน หน้ากากที่พวก เอส จี ใส่น่ะเป็นแบบพิเศษ แล้วภาพก็ตัดมาหกปีก่อน คือหน้ากากที่พวก เอส จี ใส่พระเอกมันสั่งทำพลาด คือมันลืมเจาะรูตรงลูกตานะ เอ๊ะ นี่ใครคิดไว้แล้วอย่างนั้นหรอ ถ้าพวกเราน่ะใส่เจ้านี่เคลื่อนไหวได้ตามปกติได้ ก็จะทำให้พวกเราแข็งแกร่งขึ้นมาก สมกับเป็น leader ของปาร์ตี้เราเลย ตัดมาที่พระเอกมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ แค่ฉันลืมเจาะรูตรงตาให้อ่ะ ว่าแล้วมาอีรอบเดียวกันเลย แล้วภาพก็ตัดจบไป เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บาย